เออ มีกล่าวสวัสดีด้วย
เฮ้ย นี่คนไทยหรือเปล่า มิสเตอร์ใจหมา
ไหน
We should go B.
ไหนวะ
ไอ
มิสเตอร์ใจ
ที่สองอะ
เฮ้ยใช่คนไทยชัวร์
โลกี้ มิสเตอร์ใจหมา
เออกูกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว เออเห็นแล้ว
อืม
ตอนนี้อัดอยู่เนี่ย
อัดอยู่
อัดอยู่ยัง
เออ เอ้ากู
เขาบอกว่าดูเขาเขาบอกว่าดูออบูเลต้ามันมันใจนี่ใช่เหรอวะ มันจะอะไรวะ
โคตรฟุกเลยเมื่อกี้
จอเกราะเยอะขึ้นอ่ะไม่รู้จริงเปล่า
เมื่อกี้โคตรฟุกเลยยิงเข้าหัว ฮะ market หนึ่งตัว
เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะสองตัว เออ
โอ้โหโอ้โห
market สองตัวครับ
อือหืออือหือ อือหือหัวลั่นนะหัวลั่นจังหวะนี้
เหมือนกันเลย ตายที่เดียวกันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันจะ
อื
โคตร professional
ม
Team kill.
ทำไมก๊อฟนี่แม่งโหดจังวะ
ตุยมันตุยมันเพื่อน ใจหมา
เขาบอกว่าถ้าเกิดจะเล่นไม่โหดต้องหยุดยิงต้องหยุดแล้วยิง
พี่โด
ถ้าเกิดระยะ แบบไกลๆเลยนะเดี๋ยวเขาโหดจริงอ่ะ
G armor. But the team kill.
แต่เมื่อกี้ฟุกมากเลย วิ่งมาตัวแรกอะ ยิงไปสองนัดเข้าหัว เอ๊ะสองหรือสามวะ ท่าเดินเปลี่ยนท่าหยิบปืนเปลี่ยนด้วยเว้ย
ใช่เหรอวะรู้ได้ไง
แอนิเมชันตัวละครอะเวลาตัว
ไหนมึงลองเปลี่ยนปืนดิ
Team kill.
เนี่ยดูมือแล้วนะ
ไหนไหนไหนดูมือ เฮ้ย เอามาเอามาเดี๋ยว
Should where anyone go mid?
มา เออว่ะจริงว่ะ
แล้วถ้าถือ
โอ้โหดจริงนะครับเด่น
เอ็มพีเจ็ดแม่งโคตรตลกเลยแบบอยู่ๆก็ถือมือเดียวอะ ถือปืนแบบมือเดียวอะ
เอาใช่เหรอ
แล้วเอียงข้างยิงอะ
เอาไม่ใช่สองมือเหรอ
มันเปลี่ยนแล้ว ไอ้เหี้ยท่าอย่างฮาเลย
เอา
อัปเดตใหม่เป็นอัปเดตที่ตลก market หนึ่งตัว
เอาเอาใจเย็นใจเย็นลูกเฮ้ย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 เฮียเอจี
โอ้ย เออ อยู่ใน market
งานงอกแล้วกู
คือท่ามันจี้มากอะ
เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีก็มี
Apartments, apartments.
กูแม่งหลายตัวจังวะเฮ้ย
อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์
Two apartments.
อือหือเจอเอเคเข้าไปนี่
หัวทิ่มเลย
เมาส์กูไม่ดีอ่ะ
เหมือนกันยิงไม่ค่อยติด
แม่งเลย โหถ้าเกิดเมาส์ถ้าเกิดเมื่อกี้ไม่สายไปไม่ถึงโหถ้าเกิดเมื่อกี้สายถึงไงหายเคตอนนั้นแม่งหัวแตกเปล่า
เมาส์เรา
แม่งติดสาย
เวลากดยิงแม่งชอบยิงไม่ค่อยติด
A.
ไม่ไป ยิง ไปบีเหมือนเดิม เดี๋ยวเป็นตัวล่อให้เพื่อน
รอเป้าดิ
อยากเห็นท่า defuse อะ
เออว่ะให้มันดีให้มันดีฟิวได้สักตาแล้วเขาไปยิงแม่ง เฮ้ยเขาไปเอกันเนี่ย ฮะ
Oh, what the?
ก็ใช่ไง
เราอื เขาสายกันที่เอเราเสือกไปบีเขาก็ หัวเตะให้หรอก
เฮ้ย
โอ้แม่งเฮ้ยหลอยเหรอมึงหลอยกูเหรอ
เนี่ยบีเคลียร์แล้วเนี่ยแม่งอืม
มีไปแล้วเล่นกับใครรู้จักเปล่าเอ็ม
บีเคลียร์บีเคลียร์
เอ็มจีรู้จักเปล่า เฮ้ยโดนหลอยเอ้า
อ้าวชิบหายแล้วไงล่ะ บันไลเกิด
เจริญเกาะก็ไม่ซื้อ
ฮึฮึฮึ ฮึ
Yes.
อะเจ๊ โอ้โห ตัวฟอด มาแล้วแน่เลย market เนี่ย โอ้
โดดโดดโอ้หัวแตก
โคตรแม่น อืมโคตรแม่น
อือหื อ
ใช้ได้เลย
พี่ตะเลสกันทีเดียวเชียวจังหวะนี้
Nice try.
ฝั่งนู้นโอ้โห ฝั่งนู้นปาร์ตี้กันมาสองคนน่ะ
แม่งแขนเดียวกันด้วย
แคนเดียวกันสองกลุ่มเลย มิโนซอร์กับ
อึ้งไป
อะไร
I bet someone is aim hacking.
เลยกู
พีอะไรสักอย่างอ่ะ มีฟีมีฟีนิกซ์คนเดียวที่ไม่ที่มาคนเดียว
อึ้งไปเลยเมื่อกี้
เอส จี บุกฮะจังหวะนี้
สงสัยก็คงเพื่อนกันน่ะแหละแต่อยู่คนละแคน
วิ่งไป อืม E M
ไม่เอาไม่อยากเจอกับเอซี
เอ็ม จีไม่ขึ้นหน่อยแต้มอ่ะ
มันมี
เอ้าโล่งว่ะเฮ้ย
มีคนแคนเฮ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เยอะอยู่เยอะอยู่
ตาย
เป็นไงเป็นไง
ตายแบบดีเลย์ด้วย
เป็นไงชะตากรรมแต่ละคน
มิดหนึ่งตัว อ้า
ไหนอะไรเดี๋ยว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 ตรงไหนคือมิดวะ
อย่าอย่าโผล่มาอย่าโผล่มาอย่าโผล่ อย่าโผล่มานะ เอ ดับเบิลยู นะ
โอ้ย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 
Be and take a boost.
นี่
อืมหัวแตกไปซะ
ซ้ายซ้าย จะ อะจะ
Oh, oh damn it.
ตุยมันตุยมัน
One mid.
กระสุนหมด
เฮียมันชักแบงแล้วตอนนี้วะ
ระวังข้างบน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  ทางขวาทางขวา
They're both at A.
ขวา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 อยู่ไหนออกขวา
อีเออ
โอ้โหโอ้โห
Oh, we had the upper. We forgot.
เมย์ ใจจะหล่อแล้วนะ
เกือบจะเท่แล้ว
B, B.
ถ้าหยิบเวลาถ้าถ้าหยิบปืนเปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะเนี่ยดูถือดูถือ
ตอนแรกกูหล่ออยู่
เอ เค นะ
ยังไงไหน ไหน
ไอถือ เอ็ม พี เก้าสิบ
เออไหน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 ไงวะ พี่ครับไหนมันจะช้าดิเลย แล้วพี่แล้วเอเคอ่ะอ๋อเออก็เปลี่ยนจริงๆ
มันจะเหวี่ยงมาจากข้างหลังอ่ะ
ป้า
ฮะ
พี่เนี่ย
Yeah, someone's going to come mid. We should.
ยืม ไม่แบตนะ
I'll, I'll put ours here.
เออเออ
เออนะ
เงียบไป เป็นไงซันตอนนี้เอ้ยกูว่าข้างหน้ามี ดับเบิลยู พี ว่ะเชื่อกู ไม่ใช่แล้ว
แม่งกระโดดกระโดดยิงที่อะไรเอาหาย reload แป๊บ
เฮ้ยออฟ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 
นั่นไง มันมีจริงว่ะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนกูชาร์จ
ก็บอกแล้วมันมีทำไมพวกมึงได้ไม่ไปเอกันนะเฮ้ยกูงง
โดนกู โดนกูชาร์จแน่นอนสองตัวเออไอ้หำ
โอ้ออฟอีกแล้ว
Coming from ba- the base.
ไป แล้วเฮ้ยเออเออ
โผล่มาหาไอ้ซัน
เออ พี่มาดูมัน defuse กันมาดูมัน
Wow, G G.
defuse
เฮ้ยเรียบร้อย
โอ้
อันน่ะ
มีต่อสายเข้าไปด้วยนะ
เคาน์เตอร์มันเป็นเกมอะไรวะบอกดี
เออ เคาน์เตอร์กลายเป็นเกมตลก
We should go B again.
เคาน์เตอร์คือเกมตลกไม่เว้ยมันมันมีมันมีคนไปบ่นเยอะว่าทำไมเวลาวางใช้มือนะทำไมเวลากู้อ่ะทำไมแบบล่องหน
เฮ้ยมันเหลืออันหนึ่งเว้ย เหลือท่าปีนบันได
No, we gotta get off green.
ล่องหน
No, don't die.
เหลือท่าปีน
อ๋อเออใช่
No.
บันไดอะ
ใช่ใช่
อยากจะรู้เห็นเขาชอบว่ากันปีนบันไดมึงไม่เอามือไว้ทำอะไร ต้องลดหนึ่งตัวกระโดดไปกระโดดมาอยู่
อุ้ยจะบล็อกกูสิเฮ้ย เฮ้ยกูขอรอดอ่ะ
โอ้ยอีระเบิดใคร
ไอ้ซันโดยเคสี่ร้อย เนี่ยมันจะหลังก็มาว่ะ เราไม่ได้ถือระเบิดงานนี้บูแน่เอาถือเนี่ย
ถือนี่หว่า
หายแล้ว อ่ะเอาระเบิดไปไม่ชอบถือ บูไม่ออก เอ๊ะเดี๋ยวมันจะ อืม ลงลงลง เป็นไงบ้างครับชะตากรรมแต่ละคน
ลงมาเออ แล้วขึ้นไปแล้วมองซ้ายข้างบนทางซ้ายอ่ะ
เอาเอาเอาเพื่อนตัวเอง ขึ้นไปแล้วมองซ้ายอ๋อเนี่ยซ้ายซ้าย
เอ้ามันมาทางนี้เหรอวะ
เออ
เออจะเอ้ย
อืมจะทางไหนก็โดนทั้งนั้นแหละ
หลังหลังหลัง
เฮ้ย
นี่มาดูเหลืองมาดูเพื่อนเรากัน
โผล่มาเด็ก
ไอ้หลังนะไอ้หลัง
ทำไมเถอะ
บูแพนด้าปืนใครว่าบูแพนด้า ถ้าปีนบันได อ๋อเจ้าของเจ้าตัวไม่เห็นนี่หว่า ต้องให้คนอื่นดู
เออ เจ้าตัวมันจะเป็นแบบ
เห็นปืนปกติ
เออใช่โอ้ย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  เขากำลังเอากันมันอยู่โอ้ยยังไงจังหวะนี้อ้าว
นี่ ออฟตกแล้วเว้ยออฟตก
โชว์เมธ เฮ้ยอย่าเก็บออฟนะ
อีกตัวน่าจะมาขวา
ขวาขวาไหนขวาใครอ่ะบอกสิ
ข้างหน้านั่นแหละข้างหน้า นั่นแหละทางนั้น
ทางไหนอ๋อนั่นนะนะ
น่าจะมาทางนั้นแหละเสียงปืนมาอยู่ กูมั่วล้วนๆไม่ได้ยินหรอก
เอา
แต่อยู่ตรงนี้แหละ แน่นอน หรือเปล่า
หนีแป๊บ
นี่ลองปีนบันไดดิ
อื
เอ้ยปีนบันไดก็ไม่เห็นนี่หว่าเพราะไม่มีใครมองอยู่
ม
นี่เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยว เดี๋ยวเราปีนแล้วปอดู
เดี๋ยวกูเก็บแต่กูถ่ายเก็บไปให้
See up.
แล้ว ตังแม่งเยอะเกิน
Someone please say something. Does anyone want the op?
เอ๊ะไว้รอบหน้าดีกว่าไว้รอบหน้าค่อยปีนดีกว่า รอบนี้
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้เองโอ้อะไรวะอ่ะแล้วแต่มึงแล้วกัน
ไม่ เอา เอ ดับเบิลยู ไปซุ่มกัน
โอ้มึงพูดเหมือนจะโหดนะ
อืม
เอาเยสของจริงว่ะ เป็นไงแล้วตอนนี้
อุ้ยสองตัว
กลายเป็นของปลอมไปเลย
ข้างใต้บันไดหนึ่งตัว อ๋อเห็นแล้วถ้าอย่างจี้เลย โอ้อัปเดตใหม่อะไรแบบนี้เนี่ย เออ
คืออะไร
คืออะไรนัดเดียว โคตรแม่น
จอดรู้เรื่องอ่ะ โอ้โหแม่งโคตรพ่อโคตรแม่แม่ง
แต่มันก็สมควรแม่นอยู่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ยังเห็นแล้วไม่มีสตั๊พพร้อมกันสองคนจะหาไปไหน
แล้วมึงเออ
เยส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 
โหดีเซิร์ตแม่นมากอ่ะ
Sorry, I'm not that good an offer.
เออว่ะของของจริงเนี่ย
เอาเอาเอาหาระเบิดเอา
นี่เดี๋ยวดูดูถ้าถ้าคิวสุดอะเรียบร้อยฮะ
คือสายมันดูตลกมากอ่ะ จริง
อืมจริง กราฟิกมันไม่สมกับตัวเลย
ๆเออ กราฟิกสายมันแบบมันดูแบบมันเหมือนมันยังไงเหมือนตัดมาแปะ นี่เดี๋ยวเราไปปีนบันไดกัน
ไป
We push B.
เดี๋ยวกูจะซื้อคีย์บอร์ดใหม่แล้วซัน อันละพันสี่แถมเมาส์เลยของไททันสปอร์ต
No way, if we go mid, we're gonna get sniped
เอ้ยไม่เห็นว่าซันเอา
เดี๋ยว
by someone,
ใหม่ดิเอาใหม่ดิ
ปอเดี๋ยวปอปีน
I think.
นี่เดี๋ยวค่อยๆปีนช้า
บันไดนี้ไม่ได้ปะวะ อ๋อได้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 อ่ะมึงออกเลยเดี๋ยวกูปีนดู
Oh,
ๆเขายิงกันแทบตายเอ๊ะเอาใหม่เอาใหม่
damn it.
เดี๋ยวปีน
เอาใหม่เอาใหม่ ดูไม่ทัน
Take bomb, throw to someone else.
อ่ะเดี๋ยวนะ
<laughs> เอเวโด เอ ดับเบิลยู เพื่อนเนี่ยเออเพื่อนมัน
ทำบ้าแล้วเขายิงจะตายห่าเลย
เพื่อนมันใช้ เอ เค นี่หรอ เอ๊ะมันไม่ drop ระเบิดมาให้เหรอคะ
เอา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 ปีเก้าศูนย์เอาเอาเอาหลังก็
Ladder.
เอาเพื่อนมันอยู่ข้างล่างกระโถคิดว่ามันอยู่ข้างบน
โอ้ไม่ทัน
เออเอาตายแบบเงียบๆอืมขายกกับตุ๊ดเลย
Oh, come on. I thought we were going to hold. We should have gone B mid.
อะตังหมด พีเก้าสิบแล้วกัน
B, slowly push. Don't go fast.
ไม่เยอะ
จังหวะเนี่ยสนุก
อืม
จังหวะเนี่ยสนุกแน่
เพื่อนนี่ก็ต้องปล้น มันน่าจะมีท่าตอนเก็บปืนด้วยเก็บปืนที่พื้น อะไรงี้ มันน่าจะอยู่เอกันนะรอบเนี้ย
เฮ้ย
โดดจังเลยมึงเนี่ยฮะอ่า คือมันโดดยิงนะแต่เรานั่งยิง แต่มันยิงโดนเราเยอะกว่า
แม่งไม่ตาย
อ้าว
เคาน์เตอร์เป็นเกมที่เหมือนจริง
โคตรเลยโคตรสมจริงเลยอืมฮึมสมจริงจนปวดหัวเลย ซ้ายตัวหนึ่งนะครับ
ซ้ายไหน
ซ้ายอีกทีหนึ่งอะ
ซ้ายกูหรือซ้ายมึง
ตรงไปแล้วซ้ายอีกทีหนึ่งอะ มันขึ้นไปแล้วแหละได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้
Damn it.
โอ้โหเอาแล้ว
ระเบิดดอก
แม่ง
It's like they know where we are.
ทุกอย่าง ทุกอย่างตกอยู่ที่กูอีกแล้วเหรอ
What?
เอ้แต่มันก็สมควรโอ้โหฝั่งนู้นยังไม่ตายเลยตัวอืมฆ่าได้นี่โหดนะเนี่ยปอ
กูเบื่อจัง เดี๋ยวจะเก็บเอให้ดูมึงดู
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูวิ่งมาหัวทิ่ม เห็นใครโดดผ่านไปหรือเปล่า
นี่แหละ
นั่นไง
นี่
นั่นไงรู้เรื่อง
เก็บเอ
เอ็ด เลย
Go B, I'll fake A.
โดนยิงนี่เป็นเอดเลย
เอกินดิ เก็บเอ ไม่ คือไม่มีตัวล่อ เมื่อกี้นั่นก็วาร์ปไปตรงหน้าต่างใช่ไหมเสร็จปุ๊บ
ใช่
ไอ้นั่นก็มาต่อยหลังไอ้เราก็หันไม่ทันไอ้เกมนี้นะพอโดนยิงปุ๊บแม่งภาพจะช้าทันทีเลยกูเกลียดตรงนี้มากเลยเอออยากให้อัปเดตใหม่แบบ
มันเดินช้าเดินไม่ไปอ่ะ
โดนยิงเดินยิงแล้วเดินเร็วๆอ่ะได้ปะวะเหมือนทีบีอ่ะโหถ้าเกิดอย่างนั้นนะกูจะโคตรโปรเลย
อืมอืม
แม่ง
แต่อย่างนั้นมันก็ไม่ดีนะเวลาเรายิงคนอื่นแล้วแม่งวิ่งหนีได้เนี่ย
เออก็นั่นอยู่นะ เฮ้ยแต่ถึงยังไงเราก็ยิงไม่โดนอยู่แล้วปะวะบางทีอ่ะถ้าเกิดแม่งไม่คิดกดชิปยิงอ่ะ
โอ้เมื่อกี้ลูกเขาออฟงัดหัวไปหนึ่งนัดไม่ตายอะ ที่โดนกูเต็มเต็มเลยจ้ะ
มันมีออฟปะวะ มีออฟปะ เกมเกมฮาแล้วอุ้ยหอมว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเลือดเหลือยี่สิบห้าเอง
โอ้โหรู้เรื่องอะ ต้องให้กูไปจัดการต้องให้กูไปตามเก็บให้ใช่ไหม
ระวังออฟทางขวานะทางขวามีออฟตัวหนึ่ง ข้างบนนั้นแหละ
ขวาขวาขวาเนี่ยนะเอาไปแล้ว
ข้างบนน่ะ เอ้ยแต่
จัดการนะ
เอ้ยไม่ใช่ตัวนั้นดิ ไม่น่ารอด
แต่มันไม่ของกูไม่มีทาง
แต่มันก็สมควรนะเพราะปอเป็นคนสร้างห้องนะ
โห
อ๋อตายตายอืมตาย
It.
หายแล้วพก แพ้ขาดลอย
เฮ้ย
เออ
มันก็ได้ยินเขาว่า comeback ว่ะ
เฮ้ย ก็เป็นได้ถ้าเป็นตำรวจ
เออแต่เฮ้ยแต่เขาบอ กว่าด่านตำรวจมันง่ายกว่า
How do they know where we're going?
ไปเอไปเพื่อน
คือไอตัวตรงกลางไงออฟตรงกลางไงขอไปลองไปยิงกับมันสักนัดนึง ไปให้เขายิงกับโดนเขายิงก็ไม่รู้
มา ออฟ มาไปไปเดี๋ยวกูไป support เอง
ใจหมาเอาระเบิดไป
ไปไป
โยนให้ใจหมา อ่ะแล้วมันมามิดหมดเลย สองตัว
เป็นไงเพื่อน เป็นไงจังหวะนี้โอ้โหตันโชเมจริงหวะโดนแน่ๆโดน
เอ ดับเบิลยูเอ ดับเบิลยูสองตัวเลย โดนไปหนึ่งนัดครับมึงโดนกูเล่นแน่ไอ้ชาย เงอ ที่ผายหลบได้
ไอ้ตรงนี้ก็มีแบบกูขอตรงนี้แล้วกันนะ
หรอ ไม่โผล่กูยิงเล่น แล้วเพื่อนก็ตายห่า ตายไอ้เหี้ย <laughs> กูฆ่าได้นี่ยังไงได้รางวัล เออ ล้มต่อหน้ากูเลย
แม่ง โอ้ damage เหลือเก้าเก้า โอ
เริ่มมันเหลือหนึ่งเหรอ
้ ไม่จริงเห รอมันเหลือหนึ่ง
Mid one, mid one.
เลือดไม่เหลือหนึ่ง
เออไอ้จัดตัวแตก
ยิงไปเก้าเก้า โอ้โห
ยิงเพื่อนกูเหรอตัวแตกไม่มึง เฮ้ยเฮียเออโดนตุ๋ย
บอกแล้วเลือดไม่เหลือเก้าเก้า
เฮ้ย นอ
เฮ้ยเฮ้ยเก็บเก็บเก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อย
นอ นอสามตัวคือ
เฮ้ยขอขอดิขอดิขอดิ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เว้ย
I want the off.
เฮ้ยขอ
I'm not good.
เฮ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวล็อกแม่ง
โจะโจะ
เก็บ
Give me, give me, give me up.
มึงไม่กูหน้าได้กูโด
เก็บ เอา จะไม่ยอมให้กูอ่ะ
เออ
ไอ้สั้นคนตีน
เฮ้ยมันมีข้อแลกเปลี่ยนที่น่าสนใจกว่ามีออฟให้
Take bomb.
โอ้กูโอ้ยังมึงเดี๋ยวกูซื้อซาลิวให้มึงเลยก็ได้เอา
โอ้เลือดเหลือเจ็ด
ไอ้ไม่ใช่ซาลิวไอ้เอเดจีอ่ะ
ไปเลยเพื่อน เรายกหน้าที่ให้เอือ
เอาเอาออฟเยอะมาให้กูมา อ้าวอ้าวขอ เอาสิเอาสิเอาสิ
ไอ้เหี้ยใครปาแฟดวะ
เอาซันปะเอา
วิ่งมองไม่เห็น กูกำลังยิงเลยปาแฟดทำไม
ไม่
Well, A gunner dead and the other guy dead. There's no. Yeah, they're all mid.
อะตายห่ามึง
Can't.
หัวทิ่ม ยิ้ม
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
เออ เออ มันคงต้องปืนนี้แล้วล่ะปอ ได้เวลาแล้วแหละ
เขาเล่นปืนอะไรของเขาวะ
เนเกฟ
Go A.
เฮ้ย
เนเกฟมันต้องรัดเอเว้ยเดี๋ยวดู
จะดีหรือมึง
คิวกี่ตัวมาว่า
ตามสบาย
Nigga strat.
มา
เพื่อน
Wow, I'm impressed.
อ่าไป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 เชิญ
เออถ้าโชค
ก็ให้มึงไปก่อนนะ
ถ้าโชคดีก็ เอ ซี อี นะฮะ โอ้ยเหี้ยใครปะอ่ะกูไม่ไปแล้วโดนระเบิดเลือดเหลือสิบสอง
ไม่ได้แม่งออก จบเลย
จบเลยโดนสกัดดาวรุ่ง
ไกลหล่อมึง
กูก็ยังลุยได้เออ เออ
เป็นไงคิวกี่ตัวว่ามา
ตายห่าหมด เมื่อกี้โดนระเบิดไปลูกนึงอ่ะเจ็บเลยเลือดเหลือสิบสองอ่ะคิดดู นะ
Damn it.
ทุกอย่างของที่กูอยู่เลยใช่ไหม
อืม อีกแล้ว นะฮะ
เฮ้ยบอกที่อยู่กูกับมันบอกที่อยู่กูกับมันดิ บอกที่อยู่กูกับมันที่ไหน
ที่อยู่ ปออยู่ที่ไหนอ่ะของกรุงเทพอ่ะ
เออที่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 สปาวที่สปาวที่สปาว ไม่ใช่ที่อยู่นั้น
เอ้ยผิดภาษาอีกแล้ว พี่เบส
เฮ้ยมาแล้วตัวหนึ่งเขายังไม่สักมามามาโผล่มา ยิงให้ล่วงเลย
เอ้ยกูคำ จะคำคิวว่าแต่ คิดว่าภาษาไทยจะไปกดแม่มก
มาดิมาดิไม่มาวะโอ้แม่ง
โผล่มาหน้าโยก เงอ
You are winning and still using gate กัน No โผล่มาวะ อ๋อแล้วมันอยู่ตรงไหนกัน ไม่ใช่
มันรอแหละมั้งมันมันคุมระเบิดรอเชื่อดิ
หรือแม่งฝังอยู่วะ
โผล่มาเนี่ยน่าจะตาย นั่นไง ปอรอบนี้ปอเป็นหัวห้องไงมันก็เลยพวกพี่ค้นห้องเจอเลยเจอพวกยศเยอะ
นั่นเด็ก
เอ็ม จี เลยมั้งน่ะ เรานี่เป็นไก่ให้เขายิงฟรี
ไปเอไหมเพื่อน
แป๊บนึงขอไปแคป
Bye.
ไปยิงแม่งลงมิดก่อนมันซุย
แต่กูว่ามึงตายอีกรอบ
เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ เอส เอส จี นี่ปืนปืนไวนะสิงปืนไวยิงวืดไปหนึ่งดอก
อืม
โดนนี่หว่าไม่วืดเออเออ <laughs> สองตัว
ไม่ดี
เออ มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งเพื่อน ใจหมา ใจหมามีอีกตัวหนึ่ง
บอกไปดิใจหมาอีกตัวหนึ่งใจหมา
เมื่อกี้เปิดไมค์พูดไปเลย เอาใจหมาหัวทิ่ม
Nah.
โอ้โหว่าอยู่แล้วแม่ง
อีก
Gay guns.
ใจหมากูอีกแล้ว
Uh,
<laughs> อีกแล้วอเกนอเกนบ่
Opera. Get screwed, mate.
ลุยไปเลยปออย่าไปหยอง
เอาไงดีวะ
กลับไปมิดกลับไปมิด ว่ากลับไปมิดน่าจะตายวะดูจาก
จะดีเลย
ดูจากปืนที่ใช้แล้วกับเกกันหลัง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 
อืม
เอ๊ะ
We need to save up for ops and then we all go mid.
ไม่ดิ ห ลังมึง หลังอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้ เสียงปีนบันได
That's like solid strat.
ทำไมเถอะ
ได้ยินเสียง
Walk, walk, walk.
เมื่อกี้ได้ยินเสียงปฏิปีนบันไดไง เอ๊ะเจ๊
Wow, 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 wow.
เกกันดรอปนี่ว่ะเกกัน ไอ้มาแกเกกัน
เฮ้ยไม่เอาไม่ใช้ใช้ จะดีเหรอวะ
เอาไป แคมป์
Take his gun is better.
ไม่ใช่เกกันหรือเปล่า
อือหื
Oh no, sucks.
อ
เป็นไงล่ะเก กัน
He's so good, P P Bison.
เอาแม่งไม่เก็บเกกันด้วย
P ninety.
กัน
ไม่เก็บเกกันด้วย
That's it.
ไม่ยิง
อ่าเก็บไม่ทันไว้
ใครบอก
กูจะไปแคมป์กูจะไปยิงตรงกลางดีไหมเนี่ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวตายห่าอีก ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
All by op, go, go mid, just fuck this. Fuck my life.
นะเอาระเบิดให้กูทำไม
ความจริงเมื่อกี้จะถือมีดไปแทงแม่งว่ะ
คือถ้าเกิดว่า
เอ้ยความจริงเมื่อกี้จะถือมีดไปแทงแม่งว่ะ
Go mid if you have op.
เออจริงๆนะ
โอมิดยูออฟอะไรไม่เอา
ใจหมาพอดี
ออฟกูก็ลุยกลางแล้วระเบิดไข่แล้วกูไปแล้วเลือดเหลือสามสิบ ปอ
Green, no, you're gonna get
มึงกลับมาเลย
อ่ะ
sniped.
เอาระเบิดไป
I bet.
ไม่เอาไม่เอาระเบิดไม่ชอบ
เอาไปกูจะตายแล้ว
Ah.
ฝากลูกเมียข้าด้วย ถือไว้ยังไงก็ถือไว้ดีกว่า
อยู่ไหน
Ah,
อ่านตายห่าหมด
skip negative.
ตายหมดทีมเรา จี จี เลยเหลือสองคน
เออ
เออเจอ
เฮ้ยตอนเรากลับมาพบกันก่อนเรากลับมาเราพบเรากลับมาพบกันไม่ต้อง
แน่ๆตรงนั้นหนึ่งตัว อืมตายห่าไปอุ้ยเกกัน
ตอนเรากลับมาพบกันก่อนเนี่ย
กูโดนเกกันยิงกดว่ะ อุ้ยสโมกสโมก
เดี๋ยวกูจัดการให้
มันอยู่ข้างล่างอ่ะมันกำลังจะขึ้นมาหากูแล้ว
จัดการ
เนเคฟด้วย
เฮ้ย
เดี๋ยวดูกูจะ
ตัน
กูจะโจโหดให้ดู
จะบอกให้จะบอกอะไรให้เปล่า
ชิบหาย อ
Ah.
กูจะโชว์โหดให้ดูเออ comeback ให้ได้ comeback ให้ได้
เอาไงดีวะ
เราต้องทำได้ เราต้องทำได้สิ
ได้ทำดีกว่ามั้ง
อืม
ได้ทำดีกว่าปะ
ไม่รู้จะใช้ปืนอะไรเลยเนี่ย จริงๆ
ดูออลโบเลตเชื่อกู
เอ้ย ปืนพกนี้ควรจะอยู่ไกลๆหรือเปล่า เอ มา ระเบิดมา สโมกมาอย่างนี้
A A.
ครบ เซตอย่าง นี้เอ
O A.
ชัวร์ ไอ้เหี้ย
ไปไงครับจังหวะนี้
ป่วย ยิงกูติดมุม เลยสองตัว
Go transfer, go on. Wait, what?
โอ้โห
Wait, what? Oh, what?
What was that
I don't get this.
เอ
โอ้โห
ออีกแล้ว again มึงไปไหน
Damn it! What?
Damage what what the fuck มึงอะทำอะไรช้อปปิ้งอยู่นั่นแหละ ไอ้บ้า
ของเขาเยอะจริงอ่ะกูแม่งแฮกปะวะ
ไม่หรอกมั้ง ยศน่าจะเยอะ
กูไม่ได้เป็น เอ็ม จี เลย แม่งเสียไปโพสต์ลงกลุ่มซะเรื่อยๆ
เออ เออ
เฮ้ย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 
ศพหนึ่งศพอีกสองศพโดนโดนตุ๋ยโดนตุ๋ยนั่นไงหัวทิ่ม
เผื่อจะได้ล่าสายเขาบ้างเฮ้ย
Ah,
ปีนบันไดแล้วยิง ด้วย
give up.
โคตร ฟุก
We're so going to lose.
มันต้องอันนี้แล้วล่ะ นี่เลยวิ่งชาร์จแม่งเลย รับรองหนึ่งคิว
ซันเรารัดกันดีกว่าไหม
เนี่ยเดี๋ยวจะรัดขึ้นรัดขึ้นข้างบนน่ะ
เออนั่นแหละ เออนะแล้วเดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูเสริมให้นะ
โอเค
พร้อม go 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 เอาไปเดินไปเลยดิเดินไปเลย
ไปไปไปเอ้ยคีย์บอร์ดอย่าอย่าอย่า please
เดินไปรับรับไปเลยรับไปเลยรับไปเลยน่ากลัวน่ากลัวเดินไปเดินไปเดินไป
รัดมันนี่ต้องมีเชือกก่อนนะ
โอ้ไม่มาแล้วหนึ่งดอก ไม่ต้องเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลยเออนั่นแหละ
เอ้ยมันนี่ วันเดือนปีโดนแฟดอัดหน้ากูเจ็บ กูตาย
เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไปอืมไม่ทัน
กูตาย อาจจะอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือเมื่อกี้คีย์บอร์ดแม่งไปดับตรงข้างๆหัวมุมพอดีเลย
Fuck.
อีกแล้ว again คนเดียวอีกแล้ว
Fuck the fucking guy.
เออ เย่แพ้ใสๆเลย แม่ ไม่รู้จะเล่นปืนอะไรแล้ววะ
ซัน
ไหนๆก็ไหนๆแล้วปอ
อีกรอบอีกรอบเชื่อกูอีกรอบ
เอานี่ไปสักหน่อยไป จะได้ไข่แข็งสักหนึ่งศพ
เฮ้ย
อืม ไม่เอาลูกซอง
อย่าเฮ้ยถือ
พกเลยเหรอ
ถือซุดด้วยว่ะ
มาฟุตไปดักสักหนึ่งตัวอย่างน้อยอะ
เฮ้ยถือซุดแล้วรับเลยซัน
แต่เชื่อดิวันรอบนี้มันน่าจะเข้า
ถือซุดแล้วรับเลยเชื่อกู
เข้าบีอะไรรอบเนี้ย เฮ้ยเอว่ะ
ไม่หรอก
เฮ้ยไม่เนี่ยระเบิดแฟลชเราเนี่ย
เฮ้ยจัดการเลยซุดไปแหละ
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ มาตัวหนึ่งว่ะ
อันนี้อันนี้
หรือเปล่า ถือลูกซองชาร์จอาจจะบี <laughs> คุณหลอกดาว ลาก่อนไอ้ฟ้านั่นไง
ฮะ
ปอ เข้ายากว่ะ ต้องไม่หยุดวิ่งต้องไม่ต้องไม่หยุดยิงเอ้ยทุย อุ้ยโอ้โหนัดเดียวเออเออ อยู่ตรงรถตู้หนึ่งตัว สองตัว <laughs> แล้วมีแต่ซุด <laughs> อีโคทั้งคู่เลยนี่หว่า เฮ้ยเอาซุดไปดักดีกว่าอย่างน้อยอย่างน้อยก็ได้คิว อาจจะ เออ
โอ้เมื่อกี้นะแม่งเอ้ยถ้าเกิดยิงปืนทันนั้นตายห่าไปแล้ว
คือเขามีแค่ปืนพกเขาจะ save ทำไม save ที่กู้หรือ save ระเบิด นั่นจริงเปล่า
หรือไม่อยากบูก็ไม่รู้
เก็บตังค์ไว้ซื้อปืนปิดฉากรอบสุดท้ายแม่งไงเนี่ยไม่เอาดีกว่าซื้ออัพดีกว่า
อ๋อ ไม่เอาซื้อชุดเดียว
ไม่รัดละรัดไม่ไหวละ
เฮ้ยไหนขอลองเล่นปืนนี้หน่อยเถอะ Desert Eagle ปืนที่ไม่เคยเล่นมาก่อน
เหยี่ยวทะเล
เขาบอก
Throw smoke
ทราย
ว่าดีด นักดีดหนา
here, here, here. I'm trying to ninja.
บีอีกแล้ววิ่งเลยยง ไม่ใช่บีนี่หว่าข้างหน้ากูเลย เออ อ๋อมิดทูบีเอ้ยมิดทูเอ เอาแล้วมึง เออ อาจจะ จึก <laughs> ตายแบบคุกเข่า
โคตรฮา
เออ
See, I suck. But the knife low.
ได้ ไหนๆก็แพ้แล้วมากูเล่นแบบฮาๆแม่งเลย อืมอืมอืม ด้วยความหมั่นไส้ทั้งหมดสโมก
ที่เราไม่คือเรามันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง
แฟดสองอัน ฮึ ดูเซตปืนแม่งแบบ
I'm gonna try ninja. Someone smoke me.
มันสมควรจะรอดจากคอนตายไหมเนี่ยอย่างเงี้ย อันไงแฟดมาแม่งเข้าเอว่ะ
Here, smoke me, smoke, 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 bad smoke,
กูสโมก
แม่งสองแปด
smoke.
กูสโมกมั่วเอาดิ เหี้ยอะไร อีกตัวหนึ่งทุกออนร้อยทุกออนร้อย แม่งหายไปห้าสิบเลือด ขวาหมดเลยปอขวาหมดเลย อยู่ข้างหลังหมดเลยอะเจ๊ะ อะ
แม่ง
เอ๊ะ
จะหลอก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อาจจะ
เฮ้ย
อะ
คืออะไร
เฮ้ยใบสันอะไรไม่เอาเว้ย กูนี่ต้องลูกซอง ไม่ไม่เอากูยิง เอ๊ะ
เขาบอกเขามา shut up
เอานี่ไปเลย กูให้
Smoke here, here. Right now, smoke me, please.
ไอ้ฮั่นเข้ามิดเข้ามิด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  แต่ไม่รู้มิดไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวมิดไปไหน
มิด
มิดเข้านี่เลย รู้เรื่องไหมมึง
Daniel?
หัวทิ่ม เฮ้ย
Yeah,
เออ
Always.
อาจจะ เฮ้ยเก็บเก็บซ้ายซ้ายอ่ะ เอ ดับเบิลยู ผ่านหน้าไปแล้ว
Wow, Max seven. <laughs> You're screwed, mate.
อาจจะ
G G.
Good game, good game.
Easy.
Good game.
А, я думаю, меня повысят.
เออ
Не повысили.
อุ้ย โด
This is quite nice of a gun, actually.
ตายและปิดคลิป จบ จบ จบชีวิต